สวัสดีครับทุกๆคน ในวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงตำนานความเป็นมาของจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีนามว่าอายซินเจ๋อหลัวเซียนเย่หรือเรียกสั้นๆว่าจักรพรรดิคังซีนั่นเองครับ บางคนอาจจะเคยทราบเรื่องราวของพระองค์มาบ้างแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้พวกเราจะมาสรุปพระราชประวัติของพระองค์เอง อย่ารอช้าไปกันเลยครับ
ราชวงศ์ชิง หรือบางครั้งเรียกว่าราชวงศ์แมนจู ปกครองแผ่นดินจีนต่อจากราชวงศ์หมิง และถือเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน ตั้งแต่ พ.ศ. 2187 ถึง พ.ศ. 2455 ราชวงศ์ชิงปกครองจีนอยู่เกือบ3 ศตวรรษ มีกษัตริย์รวม 12 พระองค์ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนี้ แบ่งช่วงเวลาได้เป็น 3 ช่วงใหญ่ๆ คือ 1. ช่วง 6 ทศวรรษแรก ค.ศ. 1616 ถึง ค.ศ. 1680 เป็นระยะก่อตั้งราชวงศ์และอาณาจักร จนสามารถย้ายศูนย์กลางการปกครองที่เดิมอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน มาตั้งหลักปักฐานที่นครปักกิ่ง และเป็นราชวงศ์ใหม่ที่ขึ้นมาปกครองแผ่นดินจีน แต่อำนาจการปกครองของราชสำนักชิงยังไม่แข็งแกร่งมั่นคง 2. ช่วงเจริญรุ่งเรือง ค.ศ. 1681 ถึง ค.ศ. 1796 รวมระยะเวลา 115 ปี โดยเริ่มนับหลังจากที่จักรพรรดิคังซี กษัตริย์ลำดับที่ 4 แห่งราชวงศ์ชิง ทรงปราบสามอ๋องสำเร็จ สามารถรวบอำนาจการปกครองไว้ที่ส่วนกลาง ทำให้ราชสำนักชิงมีความมั่นคง สืบต่อไปจนถึงสมัยจักรพรรดิยงเจิ้ง จักรพรรดิเฉียหลง จนถึงต้นรัชกาลของจักรพรรดิเจียชิ่ง 3. ช่วงเสื่อมถอยจนถึงการล่มสลาย ค.ศ. 1796 ถึง ค.ศ. 1911 นับตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเจียชิ่ง กษัตริย์ลำดับที่ 7 แห่งราชวงศ์ชิง ไปจนถึงสมัยจักรพรรดิปูยี่ กษัตริย์องค์สุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน รวมเวลา 115 ปี
ในที่นี้จะขอกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับจักรพรรดิคังซี จักรพรรดิคังซี หรือพระนามเต็ม อายซินเจียหลัวเสวียนเย่ จักรพรรดิองค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์ชิง เป็นพระโอรสของจักรพรรดิซุนจื้อ จักรพรรดิองค์ที่ 3 ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุเพียง 8 พรรษา ในปีพ.ศ. 2204 หรือค.ศ. 1661 ภายหลังการสวรรคตของพระราชบิดา จักรพรรดิคังซีมีพระปรีชาสามารถตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงฉายแววความเป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก โดยโปรดการเรียนรู้ศิลปะวิทยาการต่างๆ ทั้งของในประเทศและนอกประเทศ โดยพระองค์อยู่ภายใต้การอุปการะดูแลของไท่หวงไทเฮา ผู้เป็นพระอัยยิกาของพระองค์ พระองค์ทรงออกว่าราชการเองเมื่อพระชนมายุได้ 13 พรรษา เมื่อพระชนมายุได้ 19 พรรษา มีขุนนางสำคัญผู้หนึ่งชื่อ เอาไป ซึ่งเป็นขุนนางที่รับราชการมาแต่ครั้งจักรพรรดิไทจง จักรพรรดิองค์ที่สองของราชวงศ์ชิง เอาไปเป็นขุนนางที่สำคัญตนว่าเป็นคนสำคัญ และมีผู้ให้การยอมรับนับถือจำนวนมาก จึงได้กระทำการอย่างไม่เหมาะสม ทั้งต่อหน้าและลับหลังพระองค์หลายครั้ง จนในที่สุดก็ก่อการกบฏขึ้น แต่แผนการทั้งหมดได้ถูกทำลายลง โดยกลุ่มขุนนางที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี
รัชสมัยของจักรพรรดิคังซี นับเป็นระยะเวลาวิกฤตของราชวงศ์ชิง เพราะมีการต่อสู้ระหว่างชาวฮั่นที่ต้องการกอบกู้ราชวงศ์หมิง รวมถึงชนเผ่าอื่นๆที่ต้องการก่อกบฏ จักรพรรดิคังซีทำสงครามภายในประเทศยาวนานถึง 8 ปี จึงพิชิตแคว้นต่างๆได้อย่างราบคาบ ก่อนที่พระองค์จะมีพระชนมายุ 30 พรรษา ทั้งขยายอาณาเขตถึงมองโกเลียและทิเบต หนึ่งในนโยบายที่สร้างความมั่นคงก็คือ สร้างสัมพันธ์กับชาวแมนจู ที่อาศัยอยู่ทางเหนือแต่เดิมให้แข็งแกร่ง ส่งอาวุธและกำลังพลไปรักษาชายแดนแถบนี้บ่อยครั้ง เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าอื่น อีกทั้งยังทรงออกทัพเอง และได้ทำสงครามกับรัสเซีย ในยุคสมัยของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช และได้รับชัยชนะด้วย ซึ่งสงครามครั้งนี้จบลงที่การสร้างสัมพันธไมตรีต่อกัน รวมถึงการยกทัพบุกพม่า ทำให้จีนในยุคนี้เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ในขณะเดียวกัน จักรพรรดิคังซีเสด็จประพาสดินแดนทางใต้ถึง6ครั้ง เพื่อทอดพระเนตรความเจริญรุ่งเรืองด้านศิลปะและวิชาการของแดนใต้ และสำรวจปัญหาน้ำท่วมไร่นาของชาวนา ซึ่งต่อมาทรงส่งเสริมการสร้างเขื่อนและให้ความช่วยเหลือด้านเกษตรกับชาวนา จักรพรรดิคังซีนับเป็นอัจฉริยะบุคคล ทรงศึกษาความผิดพลาดของพวกมองโกลช่วงที่ปกครองชาวฮั่น จึงเปลี่ยนจากวิธีการใช้ไม้แข็งเป็นไม้อ่อน เกลี้ยกล่อมให้เหล่าปราชญ์ราชบัณฑิตที่หนีภัยยุคต้นราชวงศ์สิ้นอำนาจกลับมารับราชการใหม่ ทรงสถาปนากรมจิตรกรรมที่รู้จักกันในนามสถาบันจิตรกรรมหัวหยวน คล้ายที่เคยมีในราชวงศ์ซ่ง นอกจากนี้ทรงดูแลเหล่าปราชญ์และศิลปินอย่างเกษมสำราญ มอบหมายงานให้ทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าด้านสถาปัตยกรรมหรือประวัติศาสตร์ โดยชิ้นที่สำคัญที่สุดคือการจัดทำพจนานุกรมรวบรวมภาษาจีน ที่เรียกกันว่าพจนานุกรมคังซี
ชีวิตส่วนพระองค์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดินักรักพระองค์หนึ่ง มีพระสนมราว 35 คน พระโอรสและพระธิดาราว 55 องค์ จนปลายรัชสมัยเกิดการชิงบัลลังก์เป็นที่วุ่นวาย ผลสุดท้าย องค์ชายสี่ได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นจักรพรรดิหยงเจิ้งในเวลาต่อมา โดยรัชสมัยของจักรพรรดิคังซี ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และราชวงศ์บ้านพลูหลวงของอาณาจักรอยุธยาครับ
จักรพรรดิคังซีสวรรคตในปีพุทธศักราช 2265 หรือคริสตศักราช 1722 รวมระยะเวลาครองราชย์ยาวนานถึง 61 ปี นับเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดพระองค์หนึ่งของประวัติศาสตร์จีน ในยุคสมัยของพระองค์มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่น ในนวนิยายต่างๆ ระบุว่าพระองค์สวรรคตจากการปลงพระชนม์ขององค์ชายสี่ หรือหยงเจิ้น แต่ปัจจุบันมีการสันนิษฐานว่าพระองค์สวรรคตจากชราภาพเอง เป็นที่เลื่องลือจนถึงปัจจุบัน มีวรรณกรรมต่างๆ มากมายที่บอกเล่าถึงยุคสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็น นิยาย ละคร โทรทัศน์ หรือภาพยนตร์ ที่มีการสร้างหลายต่อหลายครั้งแม้ในปัจจุบัน เรื่องที่มีชื่อเสียงมากคือ นิยายกำลังภายในอิงประวัติศาสตร์ ของกิมย้ง เรื่อง อุ๋ยเสี่ยวป้อ ค่ะ